ด้วยนะ เอ้ยก็กลับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเองมิคารีนะครับ และในวันนี้ผมก็จะมาโปรโมท map อะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่รับรองนะครับ สนุกแน่นอนครับ อันนี้ผมจะรีวิวผลทั้งหมดใน map แล้วก็ อันส่วน random fruit มันก็จงอยู่ตรงนี้นะครับ ใช้เงิน100,000ในการไอ้นี่นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวผู้สร้าง map เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะ เพื่อที่ผมจะได้บินมันจะได้ง่ายหน่อย แก่การสำรวจ map อันนี้ก็เป็นเกาะแรกนะครับ ให้ฟาร์มตรงนี้ไปถึง100เท่าไหร่วะ เดี๋ยวไปดูเกาะทะเลทรายกันนะครับ อันนี้กูมาโปรโมท map จริง ๆ นะครับทุกคน อันนี้กูไม่ใช่แอดนะครับ กูไม่ใช่แอดมินนะครับ ไม่ใช่ owner ด้วย อันนี้ โอเคให้ฟาร์มตรงนั้นถึง125อันนี้ก็ฟาร์มถึง175อันนี้ก็ฟาร์มจนถึง200เข้าใจนะทุกคน เวลตัน300เวลตัน300ซึ่ง เวลตัน300มา เดี๋ยวผมจะรีวิวเลยละกัน รีวิวของทั้งหมดใน map ของทั้งหมดใน map อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันหามาจากไหนว่ากู ก็ไม่ได้เป็นคนสร้างนะครับ นี่ โอเค อันนี้ ผมไม่ได้เป็นคนสร้างนะ เดี๋ยวเขาจะผิด มาเริ่มแรกมันก็จะได้อันนี้นะครับ ก็ดีไปประมาณหนึ่งนะ มา ผลซันมืดมันก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้นะครับ ทิ้ง ส่วนผลทรายมันก็จะเป็นประมาณนี้ทิ้งไปก่อน ผลแมกมาแมกมาก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเอาให้ดู กาวิตี้ กาวิตี้ไม่ค่อยดี ผลมังกรเนาะ dragon เนาะอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ดูซิมันเป็นผลอะไรอะ่ะ อ๋อ dragon นะครับทุกคน เหมือนใน Blox Fruits ก็ดีอยู่นิดนึง อันนี้ เป็นทางด้านของบล็อกซูซุย ซูซุยถามว่ามันเป็นยังไง มันเป็นอย่างนี้ครับ ดูดูดู เท่ไหม เท่ใช้ได้เรื่อง ส่วน skill มันก็จะเป็นประมาณนี้ ปุ๊บ กดไป เห็นไหม แรงพอสมควร เอาต่อไปเป็น ดาบที่หายากที่สุดในเกมนะครับ เสกเอาเท่านั้นถึงจะได้ ซิงซิง แต่ damage ไม่ต้องไอ้นี่หรอกครับ แต่ว่ามันสามารถ ฆ่ามอนทุกตัวได้ ถึงจะเลือดเยอะก็ตามอะ โชคดีโชคดี ส่วน Gravity skill แรก รีวิวไปเลย Gravity ประมาณนี้ skill ที่สองประมาณนี้ skill ที่สาม เป็นการเรียกอุกกาบาตขึ้นไปแล้วก็ลงมา ส่วน Saber Saber ใช่ไหม กด skill แรก skill แรกก็จะเหมือนโยรุนิดนึง ดูทางด้านโยรุ โยรุไม่ถูกไม่แพงมากนะครับ แค่50 Robux ไปซื้อกันได้ เห็นไหม ก็ดีสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ โยรุนี่ ส่วนผลนี้เป็นผล โดนะครับ หรือผลโมจินั่นเองเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะ ขอรีวิวผลสั่นก่อนละกันอ๋อขอรีวิวมังกรก่อนละกัน มังกรก็จะสวยกว่าเดิมนะปึ๊บ นี่เอาทักกันเชี่ยอะไรนักหนาวะ นี่ skill ที่สองเป็นประมาณนี้ skill ที่สามก็จะเหมือน ผลสั่นเลย อันนี้แบตเหลือ8%แล้วทุกคน skill แรกผลสั่นผลสั่น skill แรก skill ที่สองเป็นการปล่อยหมัดรัวๆ skill ที่สามก็เป็นประมาณนี้ skill ที่สี่เป็นการเรียกคลื่นสึนามิ ไปดูผลแมกมากันบ้าง แมกมา skill แรก แมกมา skill ที่สอง แมกมา skill ที่สาม ก็ถือว่าใช้ได้ ส่วนผล Sand skill แรก เดี๋ยวดูใหม่ไม่เห็น กด อ๋อ เป็นประมาณนี้นะครับ ผล Sand skill แรก skill ที่สองเป็นการปล่อยไป skill ที่สามเป็นการดูด ทรายนะครับผล Sand อันนี้ผลไอ ผลไอ skill แรกเป็นการปล่อยอะไรวะ ปล่อยอะไร ดูก่อนปุ๊บอ๋อเป็นการปล่อยอะไรสักอย่างครับ เป็นสีดำๆอันนี้ปล่อยอันสีดำๆไปเลย skill ที่สาม อุ้ย skill ที่สามฟาร์มดีนะ เหมือนแม็กบ้า ส่วนผลต่อไป ผลดู skill แรก skill สอง skill ที่สาม ต่อไปบาลิ บาลิหรือผลบาเลีย ผลบาเลียก็จะเป็นประมาณนี้ อีกอันนึง คลิปที่แล้วเนี่ยมันแบบมันไปก๊อปแบบนี้เลยครับ แต่มัน นั่นแหละมันก๊อปผลน่ะ อันต่อไปนะครับ ผลมันก็จะมีประมาณนี้ ต่อไปเป็นทางด้านของ นี่ กด skill แรกสั่นมืด ถือมอดัก เอ้ยไม่ใช่สิ สั่นมืด มันไม่ใช่ถือมอดัก skill สา เอ้ skill อันนี้ skill 3เป็นการปล่อยเหมือนแบบ อะไรสักอย่างไป skill ที่นี้ ก็อันนี้ skill 3เหมือนเดิมขอลอง skill 3นี่แบบเท่นะเท่นะผมชอบ ส่วนบล็อกเซเบอร์มันบล็อกเซเบอร์มันก็เป็นสีแดงๆอย่างนี้นะครับ ใครที่ได้ก็ถือว่าโชคดี เพราะเซเบอร์มันฟาร์มดี ส่วนโยรุแค่50 Robux เตือนแค่50 Robux ไปซื้อได้ ส่วนไอ้นี่มันก็จะมี3เกาะนะครับ ไปดูกันเลย ฮ่าไอสัตว์ วางไปก่อน วางไปก่อนละกัน นี่ไงเป็นเลี้ยว โอ้ ดันโทรมาตอนลงคลิป โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ละกันทุกคน บ๊ายบายจุกูกูไม่ใช่แอดมิน กูไม่ใช่ owner เข้าใจ ไอ้พวกคนดูและก็ไอ้พวกแบบที่เล่นแบบนี้ เข้าใจไหมกูถาม ขอโทษครับคำหยาบเยอะไปหน่อย <laughs> บายบายจุกู